นี่คือลูกเจ้าแสนกลนะครับ ไก่บ้านพี่เขาซื้อมาจากชลบุรีนะครับ ลูกเจ้าแสนกล ลูกแสนกลมีสองตัวนะครับ พี่เขาซื้อมา นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆ กันเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง สวยไหม ลูกเจ้าแสนกล อันนี้สองตัวนี้พี่เขาไปซื้อมาเองนะครับ จากชลบุรี จากฟาร์มนะครับ เขาขับรถไปรับเองเลยนะครับ โคตรยังสวยตัวนี้ สีเยีย ไก่บ้านพี่เขาเยอะนะครับ ส่วนมากเขาซื้อมาเล่นกันเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเตะแล้ว มีแผลที่หน้าด้วย ตัวนี้ต่อยังไม่ขึ้นมากนะครับ ไก่ยังเป็นไก่หนุ่มอยู่นะครับ สวยจัดเลย ผมชอบตัวนี้นะครับ แต่ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้ก็สวยครับ